ต่อมานะคะเรามาดูเรื่องความน่าจะเป็นนะคะ มีสลากขนาดเดียวกันห้าใบนะคะ แต่ละใบเขียนหมายเลขกำกับใบละหนึ่งหมายเลขนะคะ ก็คือหนึ่งถึงห้าใช่ไหม ดังนั้นนะคะ เอ่อ ก่อนจะเขียน เอ็น เอส ได้เราต้องเขียน เซต S ออกมาก่อนเนาะ เขาบอกว่าให้สุ่มหยิบมาสองใบพร้อมกันนะคะ เราก็จะได้อย่างนี้เนาะ หนึ่งคู่สอง หนึ่งคู่สามนะคะหนึ่งกับสี่อาจจะจับได้แบบนี้เนาะ หนึ่งกับห้า S นี่คือ sample space เหตุการณ์ที่สามารถจะเกิดขึ้นได้นะคะ สองกับสี่ สองกับห้านะคะ แล้วก็จะไปที่อะไรคะ สาม สี่ เนาะ เอ่อ แล้วก็ สาม ห้า สี่ ห้า นะคะ หมดละ ก็จะเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ นะคะ นั้นจำนวนของ sample space ก็จะมีสิบตัวนะคะ จงหาความน่าจะเป็นที่สลากสองใบนั้นนะคะ เป็นเลขเรียงกัน เลขเรียงกันอย่างเช่น หนึ่ง สอง อย่างเงี้ยค่ะ สอง สาม นะคะ สาม สี่ แล้วก็ สี่ ห้า ใช่ไหมคะ ฉะนั้นก็คือจะมีสี่ตัว จำนวนของเหตุการณ์ที่โจทย์ถามก็จะมีสี่ตัว ดังนั้นเราจะหาความน่าจะเป็นก็จะเอา เอ็น อี นะคะ ส่วน เอ็น เอส ก็จะได้สี่ส่วนสิบนะคะ หรือสองส่วนห้านั่นเอง ต่อมาข้อสองนะคะ บัตรสี่เหลี่ยมจัตุรัสมีขนาดเท่ากัน ยี่สิบ ใบนะคะ อยู่ในหีบนะคะ อยู่ในหีบ แต่ละบัตรนะคะ มีหมายเลขกำกับอยู่บัตรละหนึ่งใบ ก็คือ หนึ่งถึงยี่สิบ งั้น sample space เนี่ย มันก็จะเป็น หนึ่ง สอง สาม ไปเรื่อยๆจนถึง ยี่สิบ ก็คือจะมี ยี่สิบ ใบนะคะ sample space คือ ยี่สิบ เอ่อ สุ่มหยิบหนึ่งบัตร ถูกไหมจงหาความน่าจะเป็นที่ได้สองหารไม่ลงตัว การที่สองหารไม่ลงตัวอย่างนี้น้องก็ต้องรู้เลยว่าเป็นเลขอะไร เลขคี่ใช่ป่ะ งั้นสองหารไม่ลงตัวก็เป็นเลขคี่ เอ่อ เราก็จะได้เหตุการณ์ที่โจทย์ถามก็จะเป็นพวก หนึ่ง สาม ห้า ใช่ไหมคะ ไปเรื่อยๆจนถึง สิบเก้า เนาะ อันนี้ต้องมีจำนวนเป็นครึ่งหนึ่งของ อันบนนะคะ เพราะว่าเลขคี่ต้องเป็นครึ่งหนึ่งของ เอ่อ เลข ทั้งหมดใช่ไหม ฉะนั้น พี อี นะคะ คือเอา เอ็น อี ส่วน เอ็น เอส นะคะ เราก็จะได้เท่ากับ สิบ ส่วนด้วย ยี่สิบ ก็คือ หนึ่งส่วนสอง หรือ ศูนย์จุดห้า นั่นเองนะคะ ต่อมาข้อสามนะคะ มีลูกแก้วสีแดงห้าลูกนะคะ สีขาวสี่ลูก ขนาดเดียวกันอยู่ในกล่องทึบ สุ่มหยิบลูกแก้วสามลูกพร้อมกันนะคะ การสุ่มหยิบลูกแก้วสามลูกพร้อมกันดังนั้นทั้งหมดมีเก้าลูกใช่ไหมคะ เอ็น เอส พี่ได้เลยนะคะ สุ่มหยิบลูกแก้วพร้อมกันจากเก้าหยิบมาสามนะคะ เก้าหยิบสามก็คือเก้า fact ส่วนด้วยหก fact สาม fact เราก็ถอยเก้า เก้า แปด เจ็ด หก fact เราหยุดนะคะหก fact คาไว้แล้วก็สาม fact ถอยไปนะคะ fact ปึ๊บสาม สาม เก้า สอง หนึ่ง สอง สอง สี่ แปดนะคะเอ่อสาม สี่ สิบสอง สิบสอง เจ็ด แปด สิบสี่นะคะ ก็ได้แปดสิบสี่นะคะนั้นเราก็รอหา เอ็น อี ต่อ เอ็น อี โจทย์บอกว่าจงหาความน่าจะเป็นของเหตุการณ์ที่ได้ลูกแก้วสีแดงสองลูกแก้วสีขาวนะคะหนึ่งลูก สีแดงสองลูกจากห้าลูกนะคะ สีขาวหนึ่งลูกจากสี่ลูก อ่ะเราก็ได้เลยห้า fact นะคะ ส่วนด้วยสาม fact สอง fact นะคะ กับสี่คูณไปนะคะ อันนี้ก็จะเป็นห้า สี่นะคะสาม fact ตัดสาม fact ข้างล่างสองถอยมานะคะ อันนี้ก็จะเป็นสี่ตัดตัดสอง สอง สี่ สี่สิบนะคะ ฉะนั้นหา พี อี พี อี ก็ต้องเอา เอ็น อี ส่วน เอ็น เอส ใช่ไหมคะ ก็จะได้สี่สิบส่วนแปดสิบนะคะ เอาสี่ตัดแล้วกัน สี่หนึ่งสี่นะคะ สี่สองแปด สี่หนึ่งสี่ ก็ได้เท่านี้เนาะ ต่อมาข้อสี่นะคะ จะจับหญิงหกคนนั่งโต๊ะกลมในจำนวนนี้มีนารีกับโสภาอยู่ด้วยนะคะ จงหาความน่าจะเป็นที่จะจัดให้นารีและโสภานั่งติดกันนะคะ มีหกคนอยู่โต๊ะกลมนะคะ นารีกับโสภานั่งติดกัน งั้นคิด sample space ก่อนละกัน sample space นะคะ เป็นวงกลมมีหกคนก็จะเป็นห้า fact เอ็น อี ก็คือสองคนนี้ติดกัน สองคนนี้ติดกันสลับกันเองได้นะคะ ได้สอง fact แล้วคนที่เหลืออีก กี่คนคะ สี่คนเสียบเข้าไป fix ไว้หนึ่งที่เหลือสี่ที่นะคะ กลายเป็นสอง fact สี่ fact ดังนั้นหากเขาน่าจะเป็นก็เอา เอ็น อี ส่วน เอ็น เอส เนาะ ก็จะได้สอง fact สี่ fact ส่วนห้า fact นะคะ สอง สี่ fact นะคะ ห้า fact เปลี่ยนเป็นห้า สี่นี้ใช่ไหมกลายเป็นสองส่วนห้าเรียบร้อย ข้อห้านะคะ มีอักษรสี่ตัว P O J M นะคะ จงหาความน่าจะเป็นที่สร้างคำว่า เอ่อ พี่จอมนะคะ จากตัวอักษรทั้งสี่นี้นะคะ งั้นหา sample space ก่อน การจะเรียงตัวอักษร sample space อย่างเงี้ย มันมีสี่ตัวก็คือสี่ fact ใช่ไหมคะ เอ่อ การจะได้คำนั้นคำเดียวเนี่ยมันมีหนึ่ง หนึ่งตัวเลยใช่ไหม วิธีการเรียงได้แค่นี้ ฉะนั้น P E ก็เป็นไงคะ ก็ N E ส่วน N S เหมือนเดิมนะคะ เราก็จะได้หนึ่งส่วนสี่ fact นะคะ ซึ่งสี่ fact ในนี้ของเราก็คือ ยี่สิบสี่ ก็ได้หนึ่งส่วนยี่สิบสี่นั่นเอง ต่อมานะคะ ข้อหก มีรองเท้าสี่คู่สีต่างๆกันวางรวมกันอยู่นะคะ สุ่มหยิบสี่ข้างนะคะ หา เอ็น เอส ก่อนเลย มีสี่คู่สุ่มหยิบสี่ข้างแปลว่ามีแปดข้าง หยิบมาสี่ข้างนะคะ แปด fact สี่ fact สี่ fact อันนี้นะคะ ได้เจ็ดสิบวิธี เนาะ จงหาความน่าจะเป็นที่ เป็นไงคะ รองเท้าต่างกัน นะ ต่างคู่กัน ดังนั้น เอ็น อี ต่างคู่กัน มีสี่คู่นะคะ หยิบสี่ คู่ใช่ไหมคะ หยิบสี่ข้าง ฉะนั้นก็ได้สอง สอง สอง สี่ครั้งก็คือเพราะว่ามีสี่คู่นะคะ อันนี้จะเป็นหนึ่ง หนึ่งคูณสองยกกำลังสี่ก็คือสิบหกนะคะ ดังนั้นพี่ก็บอกว่า พี อี เนี่ย เอา เอ็น อี ส่วนด้วย เอ็น เอส ใช่ไหมคะ เราก็จะได้สิบหกส่วนด้วยเจ็ดสิบนะคะ โอเค ตอบโยนนะคะ โยนเหรียญสองเหรียญหนึ่งครั้งพร้อมกันนะคะ S ก็คือไงคะ หัว หัว หัวก้อยนะคะ ก้อยหัว ก้อยก้อยนะคะ ความน่าจะเป็นที่จะได้เหรียญทั้งสองเหรียญเนี่ยขึ้นหัวหนึ่งก้อยหนึ่งนะคะ หัวหนึ่งก้อยหนึ่งก็อันนี้ไง อ่ะ งั้นหา เอ็น เอส ก่อนเลย เอ็น เอส นี่ก็คือสี่ใช่ไหม เอ็น อี ก็คือสองอย่างที่พี่บอกนะคะ พี อี เป็นไงคะ ก็เอา เอ็น อี ส่วนด้วย เอ็น เอส ใช่ไหมคะ ก็จะได้สองส่วนสี่ก็คือหนึ่งส่วนสองหรือ ศูนย์จุดห้า นั่นเอง ต่อมานะคะ ข้อแปด ทอดลูกเต๋าเที่ยงตรงหนึ่งลูก sample space นะคะ หนึ่งลูกหนึ่งครั้ง วิธีการจะหงายก็ สี่ ห้า หก มีหกด้าน ถูกไหม เอ่องั้น sample space นะคะ ก็จะเป็นหก เอ็น อี คือเหตุการณ์ที่โจทย์ถามใช่ไหมคะ เขาบอกว่าจงหาความน่าจะเป็นของลูกเต๋าที่ขึ้นแต้มสองหารไม่ลงตัว สองหารไม่ลงตัวได้แก่พวกนี้เลขคี่ทั้งนั้นนะคะ มีสามตัว เอ่อ พี อี ก็จะเป็นไงคะ เอา เอ็น อี ส่วนด้วย เอ็น เอส นะคะ ก็จะเป็นสามต่อหกหรือหนึ่งต่อสองหรือ ศูนย์จุดห้า นะคะ ข้อเก้านะคะ ในการหยิบไพ่หนึ่งใบนะคะ จากสำรับห้าสิบสองใบ จงหาความน่าจะเป็นที่ได้โพแดงหรือเอทนะคะ เอ่อ งั้นพี่บอกว่าพี่หาโพแดงก่อน โพแดงนะคะ โพแดงเนี่ย มันมีทั้งหมดสิบสามใบจากห้าสิบสองใบใช่ไหม แล้วก็หาเอทเนี่ย มันมีสี่ใบใช่ไหมคะ จากห้าสิบสองใบฉันหาที่โพแดงซ้ำกับเอทพี่จะได้หนึ่งจากห้าสิบสองใบนะคะ จากพี่จะเอาหรือใช่ไหม งั้นพี่ก็บอกว่าพี่จะเอาโพแดงหรือ A จะต้องเท่ากับ P โพแดงนะคะ ความน่าจะเป็นของโพแดงบวกความน่าจะเป็นของ เอท ลบความน่าจะเป็นของที่โพแดงซ้ำกับ เอท นะคะ พี่ก็แทนค่าเข้าไปเลย สิบสามส่วนห้าสิบสองนะคะบวกสี่ส่วนห้าสิบสองลบหนึ่งส่วนห้าสิบสองบวกกันเป็นสิบเจ็ดลบหนึ่งก็เป็นสิบหกส่วนห้าสิบสองนะคะ ก็ตอบ จะทำเป็นเศษส่วนอย่างต่ำก็ได้นะคะ ถูกไหม สอง แปด สิบหก สอง สอง สี่ สอง หก สิบสอง ก็ตัดได้อีก สอง สี่ แปด สอง หนึ่ง สอง สอง สาม หก นะคะ สี่ส่วนสิบสามตอบได้หมดอะค่ะ ข้อสิบ ความน่าจะเป็นนะคะ ที่ฝนตกชุกในเดือนตุลาในกรุงเทพนะคะ เท่ากับ ศูนย์จุดเก้าห้า ความน่าจะเป็นที่เกิดน้ำท่วมในเดือนตุลานะคะ ในกรุงเทพคือ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ความน่าจะเป็นที่ฝนแล้งนะคะ และน้ำท่วม อ๋อ มันมีตรงข้ามกันอยู่นะ เอ่อ ในเดือน อันนี้ในนะคะในเดือนตุลานะคะ ปึ๊บปึ๊บเป็น ศูนย์จุดสอง จงหาความน่าจะเป็นอ่าหรือกันแล้งนะคะ กับอันนี้ งั้นพี่บอกว่า เอ่อ อันนี้ฝนตกชุกใช่ไหมคะ P ตกชุกเนี่ย จะต้องเท่ากับนะคะ หนึ่ง ลบกับ P ฝนแล้งนะคะ ฉะนั้น P ฝนแล้งนะคะ จะต้องเท่ากับ หนึ่ง ลบ P ตกชุกแน่เลย เพราะมันตรงกันข้ามกันอยู่นะคะ ก็ได้ หนึ่ง ลบ ศูนย์จุดเก้าห้า ก็คือ ศูนย์จุดศูนย์ห้า ใช่ไหมคะ ฉะนั้นเขาต้องการอะไรคะ เอ่อ P ฝนแล้งใช่ไหมคะ หรือก็คือ union กับน้ำท่วมนะคะ น้ำท่วม ก็จะต้องเป็น P ฝนแล้งนะคะ บวก P น้ำท่วมนะคะ ลบกับ P ฝนแล้ง intersect กับ น้ำท่วมนะคะ ซึ่งมีค่าหมดละ P ฝนแล้งก็เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์ห้า นะคะ P น้ำท่วมคือ ศูนย์จุดเจ็ดห้า นะคะ แล้วก็อันนี้ที่ซ้ำกันนะคะ และกันก็คือ ศูนย์จุดสอง ก็คิดเลขออกมาเนาะ อันนี้รวมกันก่อนก็ได้นะคะ กลายเป็น ศูนย์จุดแปด อ่า มาลบ ศูนย์จุดสอง ก็เหลือ ศูนย์จุดหก ก็ตอบได้เลย ต่อมานะคะกำหนด อี หนึ่ง อี สอง เป็นเหตุการณ์ของ sample space อันนี้ P อี หนึ่ง ลบ อี สอง เท่ากับ ศูนย์จุดสี่ นะคะ P อี หนึ่ง เท่ากับ ศูนย์จุดแปด P อี สอง เท่ากับ ศูนย์จุดห้า ให้หานี้นะคะ ฉะนั้นพี่ตั้งต้นก่อนเลย อี หนึ่ง ลบ อี สอง เนี่ย มันจะต้องเท่ากับ อี หนึ่ง นะคะ ลบกับ อี หนึ่ง intersect กับ อี สอง นะคะ ฉะนั้นนะคะ เรารู้เลยว่าถ้าเกิดเป็น P อี หนึ่ง ลบ อี สอง จะต้องเท่ากับ P อี หนึ่ง นะคะ ลบกับ P อี หนึ่ง intersect กับ อี สอง เราก็แทนค่าเข้าไป ศูนย์จุดสี่ เท่ากับ P อี หนึ่ง นะคะ ลบ P อี หนึ่ง intersect กับ อี สอง อันนี้รู้ใช่ไหมคะว่า ศูนย์จุดแปด ฉะนั้นเราก็จะได้ P อี หนึ่ง intersect กับ อี สอง ก็คือ ศูนย์จุดแปด ลบ ศูนย์จุดสี่ ได้ ศูนย์จุดสี่ นะคะ งั้นเราจะหาอันนี้แปลว่า P E เอ่อ หนึ่ง นะคะ intersect กับ อี สอง complement พวกนี้เนี่ย ถ้าดึง complement ออกไปนะคะ เราจะได้ แบบนี้ใช่ไหมคะ อ่า ฉะนั้นก่อนอื่นเนี่ย ไอ้แบบนี้เนี่ยมันคือเจ้าตัวนี้นะคะ งั้นพี่ไปหาตัวนี้ก่อนนะคะ ตัวต้องสงสัยคือตัวนี้ P E หนึ่ง union กับ E สอง ก็จะได้ P E หนึ่ง นะคะ บวก P E สอง นี้ใช้เซตเนาะเข้ามาช่วยนะคะ แล้วก็เป็น P E หนึ่ง intersect กับ E สอง ฉะนั้น P E หนึ่ง ก็คือ ศูนย์จุดแปด P E สอง ก็คือ ศูนย์จุดห้า ที่ซ้ำกันก็คือ ศูนย์จุดสี่ อันนี้เป็นเอ่อ หนึ่งจุดสาม ลบ ศูนย์จุดสี่ นะคะ ก็จะเป็น ศูนย์จุด เก้า ใช่ไหมคะ ฉะนั้นได้ ศูนย์จุดเก้า เราจะได้เอากลับเข้าไปแทนละนะคะ หนึ่ง ลบ ศูนย์จุดเก้า ก็คือ ศูนย์จุดหนึ่ง นั่นเองนะคะ ตอบ ต่อมานะคะข้อ สิบสอง กำหนดเซต A เซต B มา ถ้าฟังก์ชัน f คือฟังก์ชันที่เกิดจาก A ไป B จงหาความน่าจะเป็นที่ f เป็นฟังก์ชัน หนึ่งต่อหนึ่ง งั้นต้องหาก่อนว่า f นะคะที่เกิดจาก A ไป B เนี่ยมีเท่าไหร่ เราก็บอกว่ามันจะต้องมี สี่ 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 เพราะอันนี้จับคู่กันได้ สี่ คู่ สี่ คู่ สี่ คู่ไงคะ ฉะนั้นเราก็จะได้หกสิบสี่นะคะ เราก็ต้องหาว่าจาก ฟังก์ชันนะคะหนึ่งต่อหนึ่ง หนึ่งต่อหนึ่งอันนี้ง่ายมากเลย งั้นไอตัวแรกเนี่ยเลือกได้สี่ตัวนะคะ ตัวที่สองนะคะจะเลือกได้แค่สามตัวละ ตัวที่สามจะเลือกได้แค่สองตัวละนะคะ ก็จะหมดแล้วเนาะ สี่ สาม สิบสอง สิบสอง สอง ยี่สิบสี่ ดังนั้นเราจะหาความน่าจะเป็นนะคะ อันนี้เนี่ย เอ็น เอส นะคะ อันนี้ก็จะเป็น เอ็น อี ใช่ไหม เราจะหาความน่าจะเป็นก็ไม่ยากนะคะ พี อี เท่ากับ เอ็น อี ส่วน เอ็น เอส นะคะ ก็จะได้เท่ากับ ยี่สิบสี่ ส่วน หกสิบสี่ นะคะ ก็จะเป็น อ่า แบบนี้นะคะ แล้วก็ สาม สอง สี่ สามสิบสอง สี่ แปด สามสิบสอง นะคะ เสร็จแล้ว
เป็นยังไงบ้างคะน้องๆ ถ้าไม่เข้าใจตรงไหนสามารถสอบถามกับพี่ๆได้ที่ Facebook Fanpage หรือ Official ไลน์ และสามารถติดตามคลิปวิดีโออื่นๆของเราได้ทาง YouTube Channel และอย่าลืมกด Subscribe กันด้วยนะคะ